เอาลูกสาวมาอาบน้ำเจ้า
Yes!
อันนี้สภาพก่อนนะคะ อุ้ยแต่ละเจ้าของร้านมาจัดการเคลียร์พื้นที่เอง
Wow!
พูดอะไรหน่อยไหมคะเจ้าของร้าน เจ้าของร้านบอกแม่ให้มานั่งรอข้างใน จะเย็นสบาย เจอแล้วค่ะ แบบนี้ก็เต็มที่ไปเลยเนาะ ตามสบายเลยค่ะ จะนั่งนั่งนอนนอนรอ ตอนนี้กำลังสวกค่ะ ใช้น้ำสวกเข้าไปในท้อง สวกออกให้หมดนะคะ ขี้ฝุ่นขี้เปิดทั้งหลาย โซ่ยมาเรียบร้อย
Oh my God.
นั่นแหละถึงต้องเอามา
Okay.
อุตระ